วันนี้ก็ มีอะไหล่แต่งฟอซ่ามาอีกแล้วนะครับทุกคนเฟี้ยวอยู่นะ ผมจะแต่งเป็นเทาดำอ่ะทุกคนก็เลยจัดสีดำมา มีสีม่วงสีแดงสีน้ำเงินนะครับ มี PCX แล้วก็ฟอซ่า
ขณะนี้คุณกำลังฟังรัฐมอนเรดิโอ You're listening to DJ Man Side Remix.
โอเคครับทุกคนอยู่กับผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มีอะไหล่แต่งฟอซ่ามาอีกแล้วนะครับทุกคน มาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร อันนี้ไม่แพงนะครับ200กว่าบาท เดี๋ยวไปแกะให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะทุกคนเป็นครอบเรือนไมล์ TFT ของฟอซ่านะครับ สกรีนมาแบบนี้เลย ดู จับไหมล่ะ ส่วนวิธีใส่ก็ นี่เขาจะมีกาว 3M ให้นะครับก็ลอกออก แล้วก็ครอบใส่แทนจอได้เลย เฟี้ยวอยู่นะ ผมจะแต่งเป็นเทาดำอ่ะทุกคนก็เลยจัดสีดำมา มีสีม่วงสีแดงสีน้ำเงินนะครับ มี PCX แล้วก็ Forza หรือว่ารุ่นอื่นที่เป็นจอ TFT นะครับ ก็ไปหามาใส่ได้ทุกคน นี่ งานสวยๆประมาณนี้เป็นอลูมิเนียมครับ CNC งานแบบว่าโคตรดีครับ chamfer มาดีอยู่นะ ลบคมอ่ะ ไม่บาดมือเลย นี่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดู ใครที่สนใจนะครับ ไปสั่งในหน้า TikTok ผมได้นะครับ หรือว่า กดใต้คลิปนี้ก็ได้ ผมจะแปะ ลิงก์ไว้ให้ ลิงก์สินค้านะทุกคน โอเค ไปดูตอนใส่กันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน อันนี้ก็จอเดิม Forza นะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเปิดแฟลชให้ นี่นะจอเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะ เราก็เอาตัวนี้มาครอบใส่ได้เลยนะครับ มันจะมีกาว 3M มาให้นะทุกคน ต้องลอกกาว 3M ออกก่อน แล้วก็เอาทับไปเลย วิธีใส่ง่ายๆนะครับ ซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ อันนี้ผมมาพากย์เสียงแยกเอานะครับ ข้างล่างเสียงดังเกิน นี่นะทุกคน ติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ลอกกาวออกนะครับ ใครที่ไม่ติดตั้งเองก็ไปหาช่างแล้วกัน ตรงนี้ก็สนิทเลยนะครับ แบบเก็บงานมาอย่างดีเลย คมอะไรไม่มีเลยนะครับ เป็นงาน CNC อลูมิเนียมนะ มีหลายสีนะทุกคน สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีม่วง ใครชอบสีไหนแต่งรถสีไหนก็ไปจัดกันได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมืดๆหน่อยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอยู่ปั๊มให้ดูนะทุกคน โอเค ใครที่ชอบไปสั่งได้ที่ตะกร้าช่องผมเลยนะครับ หรือว่าใต้คลิปนี้ก็มีนะครับทุกคน สวยๆเลย โอเค ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้งานของเรา คำว่า Forza สวยๆเลย ดูแบบมีมิติกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าคำว่า Forza มันก็เยอะเกินนะ ดูขอบตรงนี้ก็สนิทเลยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ รถก็ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ล้าง ล้างอยู่นะแต่ฝนมันตก แล้วก็ขี่ไปมันก็ตก ไม่รู้เป็นไรนะทุกคน งานประมาณนี้ใครที่ชอบนะไปหาซื้อมาใส่ก็ได้นะ Forza PCX หรือว่ารถใครที่เป็นจอ TFT นะทุกคนก็ไปหาซื้อมาใส่กันได้เลยนะ นี่สวยๆเลย โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วย let's go.